ทำทุกวันยิ่งดี อย่าให้น้ำแห้ง สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงตอบข้อสงสัยการถวายน้ำบนหิ้งพระต้องเปลี่ยนทุกวันไหมควรถวายกี่แก้วมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับการถวายน้ำบนหิ้งพระควรถวายปริมาณน้ำในแก้วเท่าไรต้องเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันไหมควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ต้องล้นเพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนมีกินมีใช้ตลอดชีวิตต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหมควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวันควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้วแนะนำให้ถวายสามแก้วอันเป็นการรำลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาน้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาดเพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉาขาดความสดชื่นขาดความอุดมสมบูรณ์การเงินติดขัดคำถวายน้ำพระพุทธให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะตาทีหินะวะคุเนหิสะมันนาคะตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอุทะกังเทมิข้าพเจ้าขอถวายน้ำแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีคุณเก้าประการมีความเป็นอรหันต์เป็นต้น นอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทถวายน้ำโดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปในตอนเช้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ผ่านพ้นอุปสรรคได้เกิดบุญกุศลทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นเอง อานิสงส์การถวายน้ำดื่มแด่พระสงฆ์หนึ่ง มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ปราศจากความกระหาย สอง ชีวิตมีแต่ความราบรื่น สาม มีพละกำลังอายุยืนคล่องแคล่วว่องไว สี่ มีชื่อเสียงมีบริวารมาก ห้า เงินทองไหลมาเทมามีเงินใช้ไม่ขาดมือ หก มีผิวพรรณผ่องใส เจ็ด มีสติปัญญาดีมีความสุขมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับนอกจากการถวายน้ำบนหิ้งพระแล้วคนไทยยังนิยมการถวายดอกไม้อย่างที่เรามักจะได้เห็นกันตามวัดวาอารามหรือแม้แต่ในบ้านของเราเองที่มักจะมีดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งบนโต๊ะหมู่บูชาซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดก็มีความสวยงามและมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เก้า ดอกไม้มงคล ที่นิยมใช้ในการบูชาพระช่วยส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าความสงบสุขร่มเย็นความดีสำหรับดอกไม้ที่นิยมนำบูชาพระมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดอกบัว ดอกบัวเป็นดอกไม้มงคลที่คนนิยมนำมาไหว้บูชามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นที่วัดที่บ้านหรือเป็นการทำบุญทั่วไป ก็มักจะมีดอกบัวเป็นส่วนหนึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าสื่อถึงความบริสุทธิ์ความร่มเย็นเป็นสัญลักษณ์ของความประเสริฐและคุณธรรมเป็นดอกไม้มงคล ที่จะทำให้พบเจอแต่ความสำเร็จ สอง ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้สื่อถึงความงดงามและการประสบความสำเร็จในชีวิตคิดทำสิ่งใดก็ผ่านไปได้ด้วยดี ดอกกล้วยไม้คือดอกไม้มงคล ที่เรามักคุ้นตากันเวลาไปทำบุญไหว้พระคนโบราณเชื่อว่าดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่สร้างความประทับใจ ให้กับคนทั่วไป สาม ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองคือดอกไม้มงคลที่คนไทยนิยมนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยใช้ในงานพิธีต่างๆและยังเป็นดอกไม้ที่ช่วยเสริมสร้างให้ชีวิตมีแต่ความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองสมกับเป็นชื่อดาวเรืองมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือและยังช่วยให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองด้วย สี่ ดอกมะลิ มะลิเป็นดอกไม้มงคลสูงสุดเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสุขสมบูรณ์คนไทยนิยมนำมาบูชาพระมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมเย็นของดอกมะลิจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขร่มเย็นเป็นดอกไม้ที่มีความเป็นมงคลสูงสุดทำให้คนในบ้านมีแต่ความรักและความคิดถึงให้กับคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิลาหรือมะลิซ้อนก็ได้ ห้า ดอกพุทธรักษาเป็นดอกไม้ที่นิยมกันในการบูชาพระเป็นดอกไม้สีขาวเนื่องจากดอกไม้ชนิดนี้สื่อถึงความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับดอกมะลิอีกทั้งยังเป็นดอกไม้ที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์และความเจริญมั่นคง หก ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรยเป็นดอกไม้ที่มักนิยมกันในพิธีมงคลต่างๆเป็นดอกไม้ที่คนไทยนิยมนำมาบูชาพระช่วยเสริมในเรื่องของความรักสร้างความรักความผูกพันให้ชีวิตรักมีแต่ความมั่นคงต่อกันและอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข เจ็ด ดอกจำปี ดอกจำปีเป็นดอกไม้มงคลที่มีกลิ่นหอมที่คนไทยนิยมนำมาร้อยมาลัยเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเป็นดอกไม้ที่มีความเป็นมงคล ช่วยทำให้เติบโตในหน้าที่การงานเป็นที่ไว้วางใจ ของเจ้านายและบริวาร แปด ดอกแก้ว ดอกแก้วเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความดีและการมีจิตใจที่ผ่องใส ปราศจากความขุ่นมัวและสิ่งที่มัวหมองต่างๆทำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นไร้อุปสรรคได้พบเจอแต่เรื่องดีๆและมีความสบายใจ มีจิตใจที่แจ่มใส บริสุทธิ์ดุจดังแก้ว เก้า ดอกเข็ม ด้วยลักษณะของดอกเข็มที่เป็นเสมือนหลอดเล็กๆคล้ายกับเข็ม จึงทำให้ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลม การมีสติปัญญาที่ฉลาดเฉลียว ดุจเข็ม มีความคิดและไหวพริบที่ดี เฉลียวฉลาดในการคิด มีสมองที่ปลอดโปร่งและหลักแหลม เหมือนดังเข็มนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ
Like สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ